Unlovable น่าสนใจ ขอ search ดูก่อนว่ามันความยากง่ายของมันเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะเล่นยากแน่ๆเลย เมื่อตะครู่นี้มันมีคนขอเพลงพี่ป้างมามันร้องบ้างเลยนะ นี่เล่นยังไงอ่ะ ก็รู้ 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 ว่าฉันไม่มีความหมาย และพอจะรู้ พอจะรู้ จะรู้คงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานยิ่งนาน ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมด ตื้อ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  ตื้อ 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 อยาก ต้องไปฟังก่อน Unlovable ขอจำไงนะ วันที่ความเจ็บช้ำมันทำลายหัวใจ วันที่คำว่ารักมันได้พาฉันล้มลงวันนั้นฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันมันคงหมดความหมาย พอน้ำตามันไหลจนไม่มีเหลืออยู่ พอฉันได้เรียนรู้ก้าวข้ามคำว่าแพ้พ่ายคำว่ารักที่เคยทำให้ฉันล้มลง ที่จริง ไม่ใช่ มันแค่ผลักให้ฉันก้าวเดินต่อไป อีกครั้ง เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไรก็ยังคงรักมากเท่านั้น แต่ชีวิตมันต้องเป็ นไป เมื่อก่อนเคยรักเธอที่สุดและยังคงรักเธอ สุดหัวใจ ไม่เคยจะเสียดายที่ชีวิตฉันเคยได้รักเธอ yeah. และที่ความเชื่องช้ามันก็ยังหมุนไป เก็บเกี่ยวมันรีบเลย <laughs> ลองมั่ว <laughs> ไหวไหมนะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อันนี้จำไม่ได้ น่ารักชุบแป้งทอดเพลงอะไรไม่เคยฟังเลยน่ารักชุบแป้งทอด ชื่อเพลงโคตรน่ารักเลยอะน่ารักชุบแป้งทอดเฉย ชอบอะ โคกโรมานิลา อร่อย อุ้ย2 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ยฮัลโหล ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลย เพลงอะไรนะที่เมื่อกี้ของพี่ป้าเขาบอกว่าเพลงอะไร อยากฟัง I Love Able ขอบคุณนะครับคุณเมโลดี้ สำหรับรอยจูบที่แก้มเมื่อกี้นะครับผม Perfect เหรอ I found a love I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl beautiful and sweet. I never knew you were the person. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was.
I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eye you hold <laughs> baby, baby, I dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I say you look a mess, I whisper underneath my breath. You heard it, and you look perfect tonight. ร้องสดได้ปะไม่ดีดได้ปะ <laughs> ถ้าร้องสดอะได้ <laughs> แต่ร้องดีดไม่ได้เลยจังหวะมั่วมากเลยอะมั่วแบบมั่วเกิน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง หืม หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที ใช่เธอหรือนี่ ที่คอยตลอดมา ควบคุมไม่อยู่ รู้เลยว่าตัวสั่น แค่เจอไม่นานถูกใจ ฉันเหลือเกิน เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม เธ เสียเธอไปก็คงต้องช้ำต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง ต้องทำเช่นไร ให้เธอหันมา ให้เธอรู้ว่ามีคนเธอสนใจ กันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม ผ่านเลยได้ไหม เจอกันแล้ว อย่าผ่านเลยได้ไหม เธอเสียเธอไปก็คงต้องช้ำมั่วมากเลยวะ ผ่านเลยได้ไหม เธอเสียเธอไปก็คงต้องช้ำฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกัน ให้เธอรู้ตัวว่ามีคนอย่างฉัน แอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง เมื่อกี้ใครพูดเพลงอะไรนะ คืนที่หนึ่งเลยไม่เป็นอ่ะ ตึ๊ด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  เพลงนั้นเป็นเพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะ พี่กาดว่าไงฝนตกไหมร้องเฉยๆก็ได้ครับลูกเธอเป็นแฟนฉันแล้วของกาลานี่ขอเก่ง เพลงนั้นไม่ชื่อเพลงว่าอะไรนะ เจอละ สายขอขอขอจริงสายขอจริงๆ อ๋อรู้แล้วนี่เพลงนี้ต้องเพลงนี้ ขอได้ปะล่ะได้ก็เราเล่นให้เธอมาหลายเพลงแล้วเนี่ยต้องให้คนอื่นบ้างละ ซูรูปากาตาเฮผมร้องไม่เป็น หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมแต่ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทร แนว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  แนวแนว แนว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  แนวแนวแนว แนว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  แนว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  แนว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  แนว เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มาจะไม่โทษ และสุดท้ายที่ไหนหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลา เธอไป คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่ก็มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ Oh yeah <laughs> ชื่อคุณไอคอกแคกกำลังโดนพวกเธอตกชวนเขาเข้าต้อมหน่อย มาแล้ว เพิ่งซ้อมละครเสร็จรีบขับกลับบ้านเพื่อมาดูไลฟ์เธอเลยนะสุดยอด เอาเพิ่งเห็นโดนแล้วเนี่ย วันนี้โดนละพรุ่งนี้โดนละ พรุ่งนี้ไม่ไปละเปลี่ยนใจแล้วตอนแรกว่าจะไปไม่ไปละ มาช้า ไม่ไปละไม่ไปละ อ๋อนี่เมื่อกี้จะเล่นเพลงนี้นี่ ลืมไปได้ยังไง ตะวันลับตา ท้องฟ้าก็เป็นสีดำ และสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ เธอคงหลับแล้ว ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่ามีคนเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ เธอว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หารือ บางครั้งฉันยังฝึกปลือบอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปนะกลัวเป็นทุกข์ เมื่อคืนทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธอ ตั้งแต่ไม่กล้า พอ โอ้ยสำลักน้ำลาย ขอใหม่ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพ เรื่องราวความรัก โลกเลยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันไม่อาจเดาคิดมากไปแล้วกลัวเป็นทุกข์ ทุกวันรักฉันมันเลี้ยงที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ ทุกวันรักฉันโอ้ เวียนหัว ฝากบอกน้องๆว่าชอบนะคะอยากแต่งงานด้วย ที่ยอมจากเดมิน่า ไม่บอกค่ะ อะไรอะ พอมากๆหล่อมากๆเธอเล่นเก่งจังเลยบ่นเราแต่ก็ร้องน่ารักที่สุดลมได้ไหมลูก เพลงท้ายแล้วนะทุกคนเพราะเดี๋ยวผมไปละผมรู้สึกว่า ร้อนตรงนี้นั่งนี่โคตรร้อนเลย <laughs> ขอบคุณนะครับคุณทิสรากิผมไม่ได้อ่านเลยว่าใครส่งอะไรมาให้ผมบ้างผมขอโทษจริงๆนะคือแบบ ส่งมา ของกิฟต์ทุกอย่างก็จะอยู่ในใจผมเนี่ยแหละไม่ต้องห่วงถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อ่าน แต่มันสถิตอยู่ในใจผมเสมอนะ ผมจากลากันไปด้วยเพลง นี้แล้วกัน1 2 3 4โอ้ แรงจะดึงคาโป้ยังไม่มีอ่ะคิดดูเถอะ พูดจริงๆไม่เวอร์เอาจริง เปล่าหรอกความลับอยากรู้ความลับของผมมากัปตัน ความลับของผมก็คือเพื่อนผมชวนมาเล่น RV ละ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำมาเจอฉันวอนสายลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหนเจ้าลมเอ่ยพัดพาพบไปเป็นใด กันนะ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาเธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาคอยเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเอ่ยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำมาจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเอ่ยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอเมื่อ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง คนที่เคยอยู่เคียงเฝ้ารอคอยทุกวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเอ่ยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมา เธอมา ได้ไหม จบไปแล้วนะครับ ผมปวดตัวไปหมดแล้ว โอ้ย ปวดตัวมากพระเจ้า ผมจะ stream ROV ในนี้ผมต้องทำไงมีใครรู้ปะ ผมรู้สึกว่าเขาจะสามารถ stream ในนี้ได้นะ ROV อยากดูผมเล่นปะถ้าอยากดูผมเล่นเดี๋ยวผมจะ stream ใน ROV ต่อโอเคปะ มานั่งดูเพลินๆก็ได้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเน็ตมันจะโอเคหรือเปล่าสิถ้าเน็ตไม่โอเคผมก็คงต้อง จากลา เมื่อกี้มันทักมาในไหนนะ แม็ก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 อยู่ไหนละแม็ก อยากดูเดี๋ยวผมลองดูนะว่าจะ stream ได้หรือเปล่าเดี๋ยวโทรหาตี้ก่อน ไม่รู้ว่าตี้ยังไง ฮัลโหลครับฮัลโหลไอ้แม็กกูไลฟ์อยู่นะมึงเล่นมาเนี่ย
ฮัลโหล เออ เล่นอะไรเหรอ
ROV อ่ะ
เอาอีก เอออีกแป๊บหนึ่งได้ปะ
อีกแป๊บนึงเหรอเห็นไอ้ฟ้องมันทักมามึงทำอะไรอยู่เนี่ย
เออประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกูหาอะไรกินอยู่ข้างนอกอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อได้
เดี๋ยวทักไป
ทัก ทายคนในไลฟ์หน่อย
สวัสดีครับ
หน้ามึงขึ้นรูปอยู่ในไลฟ์นะ
ใช่เหรอ
เออมึงดังกันนะเว้ย
เอาขึ้นทำให้อะไรไอ้นี่
<laughs> มึงเป็นดาราแล้วเพื่อน เออแค่นี้แหละ
เออเออแค่นี้เดี๋ยวทักไป
เออ ไปละเดี๋ยวยังไงถ้าได้ไม่ได้เดี๋ยวก็จะได้ดูกันนะว่าจะได้ดู ROV ว่าเวลานี้ขออนุญาตไปโกนหนวดก่อนบ๊ายบายขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูผมทำอะไรก็ไม่รู้กันตั้งนานขอบคุณมากๆเลยไว้ไลฟ์หน้าเจอกันอีก บ๊ายบาย